ที่ไหนเนี่ย ฐานสกิบิดี้สินะ โอ้โห พวกเราจะยิงมันนะว้า จบ ไปต่อ ไปต่อ ย่า ปิ้ว เอ้ย เฮ้ย แก เอ้ย ปิ้ว ไม่โดนหรอก เนี่ย ตีดีกว่า โอเค ลงมา ลงมา เย้ เอ้ย ตรงนี้เจอแล้ว โอเคนะเพื่อน สวัสดีฮาฟู อย่าโดน นี่ไปไหนอะฮาฟู น้ำกรดเลยอะฮาฟู ทำอะไรอะฮาฟู ยิงไม่เข้าเหรอฮาฟู เฮ้ย ทำอะไรวะเนี่ย อย่าอยู่นิ่งๆสิเว้ย ลงมาแล้วเว้ย เอ๊ะ จะทำอะไรหลอยเหรอ เอามานี่ แขนเลื่อยแกเป็นของฉัน จบอะ เอ๊ะ อะไรอยู่ข้างหลังเนี่ย เอ้ย ไอ้นี่ลอยหลังเก่ง อะไรอะ แต่จะจิ้มว่ามองไม่เห็นเลยฮาฟู เลยดูตรงไหนวะฮาฟู จบนะ โอเค สวัสดีทั้งสอง ข้ามาจัดการเองแล้ว แกโดนปาดคอแน่ เย้